สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ใน map วาซาบิพีทนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวดาบโยรุยูทูบเบอร์นะครับผม มี skill เดียวก็คือ skill X นะครับผม มาดู skill กันนะครับผม skill X นะครับ damage หนึ่งล้านนะครับ เนี่ยถ้าถ้าดูแบบมุมมองนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะปล่อยรูปแบบปล่อยรูปโยรุไม่ใช่ปล่อยรูป YouTube ลงไปนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับ damage ก็เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าเก้าก็ประมาณบางทีก็หนึ่งล้านนะครับ โอเค ส่วนวิธีการหาดาบนี้นะครับผมก็คือคุณต้องเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็ต้องรีวิว map วาซาบิพีทให้ผู้พัฒนาอย่างเออนาย วาย ซี เอช นะครับผม ถึงจะได้ดาบนี้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อเพราะว่าคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย